สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัด เพื่อนำผลสุกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดไปรับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด เพื่อนำผลสุก ส่งให้กับบริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัด มาร์คลินฟาร์มจำกัดก็จะหมักเป็นเมล็ดโกโก้แห้ง เพื่อส่งเม็ดแห้งให้กับมาร์คลินช็อกโกแลต และบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ซึ่งมาร์คลินฟาร์มมีหน้าที่เพาะกล้าพันธุ์ ในนี้จะเป็นศูนย์หมักเมล็ดโกโก้ และก็ จะเป็นศูนย์ส่งเสริมปลูกก็คือมีกล้าพันธุ์ที่บริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัด เพาะกล้าพันธุ์อยู่ในนี้จะเห็นว่าศูนย์ที่อยู่ใน มาร์คลินฟาร์มจำกัดนะครับ เราก็จะมองไปข้างหน้านะครับ ก็จะมี สถานที่อันนี้เป็นโรงหมักแล้วก็ โรงตากแห้ง แล้วก็ข้างในโน้นก็จะเป็น ศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด ส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 กล้าพันธุ์ทุกต้นเป็นรุ่นที่ 1 เท่านั้น เป็นพันธุ์ที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีเป็นผู้ค้นคว้าพัฒนาสายพันธุ์ และส่งเสริมปลูก ในเขตภาคกลางภาคตะวันออก บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูก โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 JPY เป็นบริษัทเครือข่ายของมาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินช็อกโกแลตจำกัด เรามีความชัดเจนในทุกเรื่องพี่น้องเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้ขอให้พิจารณาเรื่องสายพันธุ์เรื่องโรงงานแปรรูปและเรื่องตลาด ครับต้องกราบขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านอย่างสูงครับ สวัสดีครับ